เดินลุยน้ำแล้วครับ พี่โม่ฟ้าบันดาล
แบตเสีย แบตเสียบ่
นี่ก็เป็นการลุยน้ำครั้งแรกเช่นเดียวกันครับ ทำงานวันแรกนี่ก็จะลุยๆหน่อย ได้เวลาพัก เนี่ย ได้เวลาพัก ลุยน้ำขึ้นมาจอด แล้วก็ลงมากินข้าวครับ เสี่ยทัศน์ ขณะที่ฝั่งนู้นก็จอดคือกันครับ ป๋าเจาะ ป๋าตะวัน ท่านเปา ครูไอซ์ เติมพลังเสร็จลุยต่อครับ พี่โม่ไปทาง ท่านเปาก็จะขึ้นมาเติมน้ำมัน ซันนี่นะ เดี๋ยวดูกัน น้องใหม่หรือว่าขุนพลสายโหดคนก่อน จะดุดันกว่ากันครับ ทางขึ้นนี่ค่อนข้างชันนะ และเปียกลื่นด้วย ปีนขึ้นมาท่านเปา เอาละ ได้ลุ้นละไหลบ่ไหล ท่านเปา ท่านเปาไหลแน่ ไหลแน่อย่างนี้ เนี่ยสุดเอื้อมก่อนนั้นยังไม่พ้นนะครับ เอาอยู่ไหม อยู่ไหม เอาเกี่ยวเอาเกี่ยว โอ้ขึ้นชัน แต่ท่าน ขึ้นโชว์แบบนี้นะเนอะ <laughs> ไหวไหมไหวไหมท่านเปาท่านเปา เนี่ย มันค่อนข้างชัน เอาพี่โม่ไปดันตูดไหม นะ เขี่ยทางเขี่ยทางหน่อย นี่เล่นปีนขึ้นข้างฝั่งเลยนะครับท่านเปา เดี๋ยวคันอื่นก็จะลงไปครับ เนี่ยยังจอดอยู่4คัน จากเดิมทีมี4ขุนพลก็ตอนนี้ก็ มีกัน5ขุนพลนะครับ ลื่นดินเหนียวลื่น ก็ถ้าไม่ติดลื่นเนี่ยก็สบายครับ สวิงตัวกลับไป ท่านเปาจะขึ้นมาเติมน้ำมัน หลังจากเติมน้ำมันคนแล้ว ก็เติมน้ำมันรถทีนี้ ยังไง เอายังไง ข่อยก็บอกอยู่เด้ล่ะ ข่อยเว้าอยู่ ว่าสิ สมองหยังก็ <laughs> ไปแล้ว เปลี่ยนทิศทางครับ เปลี่ยนทิศทางไปนู่นแหละ ไปแล้วครับ เปลี่ยนทิศทางครับ ก็หาทางขึ้น
มันได้จักเดือนเนาะ
แบบ
มันได้จักเดือนเนาะ
นิ่มๆ เอา ไปนู่นเลยครับ เดินอ้อมเลยทีนี้
ไปหาเละไม้อยู่ไสนั่น อยู่ไส
ท่านเปานี่ไปขึ้นฝั่งอีกฝั่งหนึ่งแล้ว เสี่ยทัศน์ พร้อม ลุย แต่ว่า น่าจะไปเอาไม้ก่อนครับ ไปเอาไม้ก่อน จากเดิมที่นี่ขุดอยู่ฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวไม้จิ้มฟันก่อน แล้วก็เดินมาพัก เดี๋ยวจะมาขุดตรงนี้ครับ เนี่ย เก็บพื้นตรงนี้อีก เอาลงอีก 50 เซนนะครับ เนื่องจากว่าระดับยังไม่ได้ ก็มาเอาฝั่งนี้ก่อน เดินลุยน้ำไป เนี่ย ท่านเปาขึ้นมาถึงฝั่งแล้ว เติมน้ำมันแล้ว นี่ครับ เดินหิ้วไม้กลับมาแล้ว รอๆ เลย เนื่องจากดินเหนียวติดปุ้งกีก็ต้อง มีไม้ข้างกายครับเอาไว้แคะ ลุยแล้วครับฝั่งข้างบน สามขุนพล ก็จะตัดมาครึ่งหนึ่งครับโยน ต่อไปหากัน50 เซน ได้ที่แล้วลุยครับ ประมาณนี้ยาวไป